สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ 8 สิงหาคมกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ อิเฮียนาโซซัดจุดโทษเลสเตอร์เบียดแมนซิตี้ซิลโล่การกุศล กิริสประเดิมสนามในค่ำคืนนัดเมื่อวานนี้ โดยงานที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ประกาศคว้าแชมป์คอมมิวนิตี้ชิลด์ 2021 หลังเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงท้ายเกมหวุดหวิดไป 1-0 จากจุดโทษของเคเลซี่ อิเฮียนาโซเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเกมนี้แจ็คกิริชแข้งป้ายแดงของเรือใบสีฟ้าได้ประเดิมสนาม ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเปิดสนามฟุตบอลภารกิจในสัปดาห์หน้า โดยศึกฟุตบอลแชมป์ชนแชมป์นะฮะคอมมิวนิตี้ชิลด์ 2021 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สนามเวมบลีย์แมนซิตี้แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาพบกับทางเลสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์เอฟเอคัพล่าสุดในครั้งนี้ โดยกันที่ทางจิ้งจอกสยามของทางเบรนดอน บราเจอร์ต้องเสียเวสลีย์ โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งที่กระดูกน่องแตกในเกมอุ่นเครื่องเฉือนบียาร์เรอัลไป 3-2 ล่าสุดทำให้เกมนี้ทางเดเดอามาตี้ยืนประกันหลังตัวกลางคู่กับทางชักราโซยินซู ส่วนแนวรุกยังเป็นชุดเก่งเจมี่ วาร์ดี้หน้าเป้าก็จะมีอโยเซ่เปเรส ยูริเตเลมัน เจมส์ แมดดิสัน และก็ฮาวิบราน ปั้นเกมสนับสนุน ส่วนทางฝั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นยังคงต้องใช้ดาวรุ่งผสมชุดใหญ่นะฮะในช่วงรับแข้งที่ผ่านมา เนื่องจากบรรดาแกนหลักที่ไปรับใช้ชาติในศึกยูโรและก็โกปาอเมริกาเพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมซึ่งยังไม่พร้อมในเกมวันนี้ โดยแนวรุกยังใช้ริยัตมาเรสทำเกมร่วมกับทางเฟอร์รานโตเลส และก็ไอ้หนูซามูเอล เอโดซี่ โดยมีอีคายกูโดกัน เดินเกมแดนกลางสนามร่วมกับทางเฟอร์นิโย อีกทั้งยังมีชื่อของแจ็คกิริชแข้งป้ายแดงที่ซื้อมาจากทางแอสตันวิลล่า 100 ล้านปอนด์เป็นสำรองอยู่ข้างสนามในครั้งนี้ โดยเปิดฉากมาครึ่งแรกนะผม งานนี้ซามูเอล อาโดซี่เรียกฟรีคิกได้หน้ากรอบก่อนที่ทางอีคายกูโดกัน จะวิ่งมาปั่นข้ามกำแพงไป บอลกำลังจะมุดใต้คานเข้าอยู่แล้ว แต่แคสเปอร์ ชไมเคิลยังโชว์ซูเปอร์เซฟเบนออกไปได้แบบหวุดหวิด กลายเป็นซิตี้นะผมที่บุกกดดันได้น้ำได้เนื้อกว่า เมื่อทางเบนจาแมงเมนดี้ครอสบอลในกรอบ6หลาให้กับทางซักราจุนชูพุ่งมาล้มตัวสกัดเกือบจะเข้าประตูตนเอง แต่ยังดีที่เหินข้ามคานออกไป อีกที่ถัดมาบอลต่อเนื่องจากลูกเตะมุมของกุนโดกัน เปิดลึกมาเสาไกล บอลถึงริยัตมาเรช อัดด้วยขวาหลุดกรอบออกไปแบบน่าเสียดาย นาที 18นะผมจิ้งจอกสยามบิดได้ลุ้นขึ้นนำเหมือนกันนะฮะเมื่อทางอโยเซ่เปเรส ผ่านบอลให้กับทางเจมี่ วาร์ดี้อัดด้วยขวานอกกรอบ บอลยังไม่ผ่านมือแจ็คสเตเฟนปัดออกหลังไปได้ นาที 23 เลสเตอร์ได้ลุ้นกันอีกครั้ง บอลวางยาวมาให้กับทางริคาโดเปเรล่าทางขวาควบไปเอาบอลก่อนจะไหลคืนให้กับทางยูริเตเลมัน กึ่งยิงกึ่งผ่านเลียดไปในกรอบ โดยอโยเซ่เปเรสวิ่งมาซัดตามน้ำแต่ยังไปติดเข้าซองแซคสเตเฟนเท่านั้น เป็นช่วงเวลาของทัพจิ้งจอกอีกไม่ถึงนาทีนะฮะต่อมาเมื่อทางฮาวิบานซัดไปติดบล็อกเจมี่ วาร์ดี้เก็บได้ในกรอบก่อนจะซัดอีกครั้งแต่ยังติดเซฟของนายด่านแมนซิตี้ช่วยทัพเรือใบไม่เสียประตูในครั้งนี้ 28 ที่ต่อมาเลสเตอร์ทำเสียบอลตรงกลางเมื่อทางอีคายกุเดกันปาดออกซ้ายกับทางไอ้หนูเอโดซี่หลุดเข้าไปซัดมุมแคบด้านซ้ายแต่ยิงไม่ดีหลุดกรอบออกไปอย่างน่าผิดหวัง 12 ที่ต่อมาซูอัลกอนเซโรลากตัดเข้ากลางมาเองก่อนตัดสินใจยิงจากนอกกรอบแต่ยิงไม่ดีบอลบดออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย อีกที่ต่อมาทางกุนโดกันนั้นลองปั้นนอกกรอบกันบ้างแต่ก็หลุดเสาออกไปแบบหมดลุ้นกันอีกครั้ง นาทีสุดท้ายครึ่งแรกทัพจิ้งจอกพลาดโอกาสขึ้นนำหลังทางไบรอันเบอร์ทาร์ดตัดบอลได้ก่อนให้เบดิสันปาดออกซ้ายให้กับทางบรานตัดมาเสาสองให้เจมี่ วาร์ดี้ตวัดยิงด้วยซ้ายบอลไปติดขาแช็คสเตเฟนก่อนจะพุ่งไปชนเสาอย่างน่าเสียดายจบครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเลสเตอร์ซิตี้เสมอกับทางแมนซิตี้ไป 0-0 โดยกันนี้กลับมูกันต่อในครึ่งหลังทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนาทีที่ 51 เมื่อทางเบอร์ชาร์ดไปอัดมาเรชล้มลงหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่ทางริยัชมาเรชจะลุกมาซัดฟรีคิกเองแต่บอลยังหลุดกรอบออกไปแบบน่าเสียดาย อีก2 นาทีต่อมานะผมทางกุนกันวิ่งมาอัดจากนอกกรอบแต่ยังเบาไปเข้ามือชไมเคิลผ่านมาอีกครั้งไอโดซี่ปาดจากเส้นหลังไปฉลับโซยุนซูบอลมาเข้าทางอีคายกุนโดกันกันอีกครั้งแต่เจ้าตัวนั้นวิ่งมาอัดเต็มแรงเหินข้ามคานออกไป นาทีที่ 59 บริเวณสีฟ้าพลาดโอกาสทองขึ้นนำหลังบอลสวนกลับโคพาเมอร์แทงทะลุให้กับทางริยัตมาเรชหลุดเข้าไปทว่าปีกแอลจีเรียรายนี้ยิงไม่ดีข้ามคานไปอย่างน่าผิดหวังซึ่งเกมแรกแลกกันอย่างสนุกนะฮะอีกนาทีต่อมาไวดิสันตัดบอลได้ก่อนจะพลิกเข้ามาด้านในแล้วลากมากดด้วยขวาบอลพุ่งถากเสาออกไปแบบน่าเสียดาย 65 ที่ต่อมานะผมก็จะเป็นเป๊ปกาเดรานะฮะแก้เกมส่งโปรดี้และก็แจ็คกิริชดาวเตะตัวใหม่ลงมาเล่นแทนอีคายกุเดกันและก็ซาอูมูเอลเอโดชี นาที 71 นั้นฝั่งโรเจอร์ก็เปลี่ยน 4 คนรวดส่งเพสันดาก้ามาร์คอาราเบตันบูบังการีโซมาเล่และก็เคียนันดูวิดี้ฮอลแทนเจมี่ วาร์ดี้อโยเซ่เปเรสยูริเตเดมองและก็เจมส์ แมดดิสัน นาที 84 ทัพจิ้งจอกเกือบได้ประตูขึ้นนำหลังอีเฮไนโซหลุดเข้าไปกำลังจะแตะบอลหลบอยู่แล้วแต่ยังเป็นแช็คสตีเฟนที่พุ่งออกมาเร็วบล็อกเอาไว้ได้ทัน ทำอีก2นาทีเป็นโอกาสทองของซิตี้ บอลยาวไปถึงเสาไกลแล้วถึงแจ็คคิริชจับบอลลงอย่างนิ่มนวลก่อนจะไหลต่อไปให้กับทางเบนไนส์พยายามล้มตัวยิงแต่ยังเบาไปเข้ามือชไมเคิลซะอย่างนั้น 88 ที่ต่อมานารัสซิตี้ได้มาพลาดเมื่อทางนาธานอาเก้ไปรวบขาอีเฮนาโซแม้บอลจะได้เปรียบไปเข้าทางด้านดาก้าก็จริงและก็ติดเซฟสตีเฟนไปแล้วแต่ผู้ตัดสินเป่าย้อนหลังมาให้จุดโทษเลสเตอร์ซิตี้แม้แข้งเรือใบนั้นจะรุมประท้วงแต่ก็ไม่เป็นผลเมื่อทางอีเฮนาโซนั้นถือบอลมาตั้งก่อนจะวิ่งไปซัดเข้าไปแบบไม่พลาดทำให้เลสเตอร์ขึ้นนำไป 1-0 จบเกมเลสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะแมนซิตี้ช่วงท้ายเกมหวุดหวิดไป 1-0 คว้าแชมป์คอมมิวนิตี้ชิลด์ปี 2021 นี้ไปครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนรายชื่อที่ลงเล่นนัดเมื่อคืนนี้ทั้ง2ทีมนะฮะ ทางฝั่งเลสเตอร์นั้นก็มาในระบบ 4-1-4-1 ก็ได้แก่ แคสเปอร์ ชไมเคิล ริคาโด เปเรล่า แดเนียล อามาจี ชักราโซยุนซู ไรอัน เบอร์ชาร์ด วิลฟริด เอนติตี้ อโยเซ่ เปเรส ยูริ ติเดมัน เจมส์ เมดิสัน ฮาวิปราน เจมี่ วาร์ดี ส่วนแมนซิตี้นั้นก็จะมาในระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่ แซค สเตเฟน ชูอัล กอนเซโร โรเบน ดิอาส นาธาน อาเก้ มชแมงแมนดี้ ฟอนดิโย อิคาย กุเดกัน โคพาเมอร์ ริยัต มาเรส เฟอร์รัน โตเลส ซามูเอล เอโดชีนะครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อิเฮียนาโซชี้เลสเตอร์ควรได้จุดโทษดับแมนซิตี้ซิลแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ตั้งนานแล้ว โดยงานที่ทางเคลิซี่ อิเฮียนาโซให้สัมภาษณ์ไม่เกรงใจแมนซิตี้ทีมเก่าชี้เลสเตอร์สมควรได้จุดโทษแล้วในจังหวะตัดสินแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ โดยงานนี้ควันหลงหลังฟุตบอล FA คอมมูนิตี้ชิลด์ศึกชิงโล่การกุศล ก่อนที่ทางพรีเมียร์ลีกจะเปิดฤดูกาลใหม่เลสเตอร์ซิตี้แชมป์ FA คัพเฉือนเอาชนะแมนซิตี้แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปแบบหวุดหวิด 1-0 จากการสังหารจุดโทษของเคเลซี่ อิเฮนาโซในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 89 ช่วยทางจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์รายการนี้ไปสมัยที่ 2 ต่อจากปี 1971 หรือเมื่อ 50 ปีที่แล้ว โดยหลังจบเกมอิเฮนาโซคนนี้ทำประตูกับเกมเก่าอย่างทางเรือใบสีฟ้า ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้แสดงอาการดีใจหลังจากสังหารจุดโทษเข้าไป ซึ่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงจังหวะได้จุดโทษที่โดนเขาเข้าไปบีบแย่งบอลจากทางนาธานอาเก้ก่อนถูกรวบล้มลงในเขตโทษ แม้ผู้ตัดสินจะปล่อยให้เลสเตอร์เล่นต่อ ซึ่งเปสันดาก้าก็ยิงไปติดเซฟแช็คสเตเฟนแต่ก็ยังกลับมาเป่าจุดโทษย้อนหลังให้ก่อนจะกลายเป็นประตูตัดสินเกมในนัดเมื่อคืนนี้ ซึ่งดาวยิงทีมชาติไนจีเรียคนนี้ได้กล่าวถึงจังหวะนี้ ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรมาว่า ผมมีหลายหลากหลายอารมณ์ปะปนกัน เพราะผมทำประตูทีมเก่าแมนซิตี้ได้ แต่ผมก็ดีใจที่สามารถคว้าแชมป์ให้กับทีมของผมได้ ส่วนจังหวะได้จุดโทษนั้น ผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษนะ เพราะเขาอาเก้นั้นขัดขวางผม และผู้ตัดสินก็มองเห็น ซึ่งเขาต้องการจะให้เราได้เล่นต่อ เพื่อดูว่าเราจะทำประตูจากจังหวะนั้นได้หรือไม่ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผล ขณะที่จังหวะจุดโทษนั้นผมก็ได้ฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่อง เพราะผมพลาดไปครั้งหนึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมจึงต้องซ้อมอย่างหนักในช่วงปรีซั่น ตอนนั้นในใจผมคิดอย่างเดียวว่าจะต้องยิงให้หนักและเข้ามุมเข้าไว้ และนั่นคือสิ่งที่ผมทำในวันนี้ อิเฮนาโซคนนี้ได้กล่าวชิงท้าย ส่วนทางพรีเมียร์ลีกนั้น นัดเปิดฤดูกาล 2021 นะฮะ เลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับวูฟแฮมป์ตันในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม ขณะที่แมนซิตี้จะเริ่มภารกิจป้องกันแชมป์ด้วยการไปเยือนสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้